สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปเกียน เดี๋ยวเรามาดูเครื่องรางกันก่อนนะ เครื่องรางก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม เราจะเกียนด้วยการส่งสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์กวนๆหน่อยนะ เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราเรามาเลือกกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะ ขออย่าเป็นที่หนึ่งเลยแล้วกันไม่อยากได้วะที่หนึ่ง ให้ตายเถอะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้ที่สองโอเคอยู่ แต่ฝั่งเรามันได้ที่สี่แถมมันออโต้ด้วยดิทุกคน โกลเด้นลีมัส
สร้างแลนด์มาร์ค
มาแจกหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูเชิงฝั่งตรงข้ามก่อนนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
คือเขาได้เปรียบเราทุกอย่างนั่นแหละ
Double สิบสอง
เนี่ยส่งสติกเกอร์ก่อนเลย เป็นอันดับแรกนะ แลบลิ้นเอออันนี้แหละทุกคน
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เออ ส่งส่งส่งไปนะครับ
ห้า
ทำให้มันหัวร้อนนะ เออ นะ เฮ้ย มันตอบกลับมาแล้วว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คล้ายๆแบบ หัวเราะนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ว้าว้าว้า สติกเกอร์อันนี้มัน มันพูดว่าอะไร ว้าว้าว้าหรือเปล่า กระโดดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือก
ปัง
สร้างแลนด์มาร์ค
มันไม่เปลี่ยนเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เออ โดดมา
เจ๋งอ่ะ Double สอง
สอง เออ สองก็สอง
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
เออไปทอยต่อเลย
เจ็ด
ลงเป้า
เสี่ยงดวง
ใช่มา
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่มีบูมว่ะ ทำไมตอนนี้มันใช้บูมไม่ได้วะ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน เออเนี่ยย้ายตรงนี้แล้วก็ดูดมันซะ
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูด ดูดไม่ไปด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ฝั่งตรงข้ามนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
อ่ามีป้องกันส่งสติกเกอร์ไปหนึ่ง step เนี่ยหัวร้อน ปิงปิง
Double สิบสอง
หัวร้อนปิงปิง
เสี่ยงดวง
นางฟ้าบึ้มระเบิดโอ้ย มันวางระเบิดแมงกะพรุนไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย แล้วประเด็นคือฝั่งเรามัน
สิบสอง
มันยัง auto อยู่เลย ให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ยโกลเด้นรีมัส
Double สองหยุดพักก่อนนะ
อ่าถึงตาบอดเดินแล้ว ไม่น่าเลยเนาะ
แปด
ไหนๆก็จะแพ้แล้วสติกเกอร์ไปเลยแล้วกัน
เปิดพิธีมอบรางวัล
เนี่ยทำตัวสถุนหน่อย <laughs> ฝั่งนั้นทำไมมันไม่หัวร้อนวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แลบลิ้นเลย แลบลิ้นเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
อืมขอบคุณ ขอบคุณใครก่อนประเด็น กล้ามากเก่งมากขอบคุณ
Double สิบสอง
สิบสองดีไหม
เสี่ยงดวง
เออ นั่นแหละ ไม่ ถอยเอา ถอยได้ ถอยเอาเลย
Double สิบสอง
เออ
ดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
<laughs> ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรว่ะ นั่นแหละ ส่งสติกเกอร์ไปหนึ่ง step เนี่ย ไม่เป็นไรไง
เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดโอ้โห ไม่เป็นไรว่ะ ส่งสติกเกอร์ไปหนึ่ง step เฮ้ย ออกดีอยู่นะเนี่ย
ห้า
แมงกะพรุนว่ะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ต้องใช้แล้ว
ใช้การ์ดป้องกัน
<laughs> หัวเราะ หัวเราะ โอ้โห สติกเกอร์ไปหนึ่ง step
เปิดพิธีมอบรางวัล ไม่นะ
ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วไม่ออกด้วยนะเครื่องราง
สาม
โดนบล็อก โดนบล็อก
ไม่นะ
ติดหลุมดำ แล้วก็ ไม่เป็นอะไรไม่จ่ายด้วย
สิบเอ็ด
ตกอีก โอ้โดน โดน โดน โดนบ่อยเหลือเกินชีวิต สติกเกอร์ไปหนึ่ง step
สิบ
สอง step เนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่หัวร้อนวะ หัวร้อนสิเฟ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เนี่ย บูม บูม มันเอาเงินไปอีกแล้ว หนึ่ง หนึ่งล้านก็จะเอาไปเนาะ หนึ่งมาเบิลก็จะเอาเนาะ ให้ตาย
เปิดพิธีมอบรางวัล
นั่นแหละดูดเข้าไป เออ โจมตีเข้ามา
ไม่นะ
ไม่เป็นไร ส่งสติกเกอร์
ไม่นะ
<laughs> ส่งสติกเกอร์ไปหนึ่ง step นี่
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
มันจะทำอะไรเราอีก ทำไมมันเดินบ่อยอย่างเลยวะเนี่ย ฝั่งมัน มีแววจะแพ้ละ
เปิดพิธีมอบรางวัล
มีแววจะแพ้ละ แมงกะพรุนหลายๆตัวเนี่ย เออ ฝั่ง เอ้ย มีโกลเด้นรีมัส <laughs> ไหนๆก็จะแพ้ส่งสติกเกอร์ไปเลยดีกว่านะ
ตกพื้นที่พิเศษ
บูม โอ้ แค่นี้ก็ยังจะเอาเนาะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
สามตัว ป้องกันอีกแล้ว โอ้โห สติกเกอร์ไปหนึ่ง step โอ้ เพื่อนไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเราตามไปติดๆนะทุกคน ปั้ง เรียบร้อย
ไม่นะ
เออ เรียบร้อยครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
กดซับ กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ